สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดีมไปเที่ยวเกาะช้างอีกแล้วนะคะ อี พี นี้จะเป็น story ในการเที่ยวเกาะช้างกับพี่ชายพี่สะใภ้แล้วก็เพื่อนๆแล้วกันค่ะ อาจจะไม่ได้เจาะลึกในสถานที่ต่างๆ ต้องขออภัยด้วย เนื่องจากเรามาในช่วงสภาพอากาศที่ลมแรง มีฝนเล็กน้อย กิจกรรมต่างๆที่เราวางแผนไว้เลยไม่ได้เล่นค่ะ แอบเฟลอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเพื่อนมีความสุขกับการกินมากเลยค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงเกาะช้างเฟอร์รี่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเราต้องซื้อตั๋วเรือกันก่อนค่ะ ค่ารถนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ผู้โดยสารค่ะ คนละ แปดสิบ บาท รถกับคนแยกกันนะคะ คันเราเสียไปทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ บาท ในการเดินเรือเที่ยวแรกเวลา เจ็ดโมงเช้า และเที่ยวสุดท้ายตอนเย็นเป็นเวลา หกโมงสิบห้า นะคะ ถ้าใครจะไปเกาะช้างแนะนำให้เดินทางถึงท่าเรืออยู่ในช่วงเวลานี้จะได้ไม่ตกเรือค่ะ ท่าเรือเกาะช้างเฟอร์รี่จะใช้เวลาข้ามฟากประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราขึ้นเรือจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกจากรถเพื่อขึ้นไปดูบรรยากาศชั้นสองและชั้นสามกันค่ะ ชั้นสองจะมีอาหารและเครื่องดื่มจำหน่ายด้วยนะคะ ส่วนชั้นสามจะเป็นที่นั่งซะส่วนใหญ่ และนักท่องเที่ยวเลือกที่จะถ่ายรูปชั้นนี้ค่ะ แต่ส่วนน้อยที่จะถ่ายสำเร็จนะคะ เนื่องจากลมแรงมาก ใครเมาเรือกินยามาเลยนะคะ ดิมเตือนแล้วนะแต่บอกเลยว่าวิวโคตรสวย และในที่สุดเราก็ถึงฝั่งสักทีค่ะ เราเลือกเที่ยวฝั่งซ้ายก่อนนะคะ เที่ยวเกาะช้างฝั่งซ้ายจะเป็นการขับรถสู่ธรรมชาติ เป็นเส้นทางขับรถที่ถนนดีมาก ต้นไม้เยอะ ที่เราแวะจุดแรกคือเกาะง่ามค่ะ เกาะง่ามมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ชายหาดสองฝั่งกั้นน้ำทะเลเอาไว้ ทำให้มีลักษณะคล้ายกับสะพานที่ทอดยาว เชื่อมต่อกันระหว่างสองฝั่งของเกาะค่ะ ที่เห็นยืนกันหน้าหงอยอยู่นี่เป็นเพราะว่าเราจองพายเรือคายักไว้ แต่สภาพอากาศไม่เป็นใจค่ะ ลมแรงเกินไป พวกเราเลยอดพายค่ะ
สรุปแล้วเราก็มาหาดลับกันนะคะ ตอนนี้ลมแรงมาก ลมแรงเราไม่สามารถที่จะไปพายเรือคายักได้เลย ฝนตกอีก เราก็เลยมาดูหาดลับ ซึ่งหาดลับก็ไม่มีอะไร แต่ก็สวยอยู่ ก็ได้แหละ ได้อยู่แหละ เออ ก็ได้ ได้ก็ได้ ดีใจใหญ่เลย <laughs> ดีใจจริง
เห็นไหมมันมันมันก็ต้องมีที่แบบว่าลับ
เอออะดีใจจริง ดีใจจริง สวยจริงอะเอาง่ายๆว่าสวยจริง ใช่ไหมเธอ สวยจริงใช่ไหม คุณหนู
ๆค่ะ
จริงเหรอ
รอบนี้ฉันทำไม่ผิดหวังไหมล่ะ
โอเค
ดูนี่ดิ เออดู ต้นไม้มันงอกออกมาจากลูกมะพร้าว
ใช่เหรอ
มาดูดิ
พวกเราไม่ย่อท้อค่ะ เดินทางหาที่เที่ยวกันต่อ และเราก็แวะจุดที่สอง คือน้ำตกธารมะยม พวกผู้ชายก็เล่นน้ำกันสนุกเลยจ้า น้ำตกธารมะยมมีค่าเข้าชมด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ สี่สิบ เด็ก ยี่สิบ เวลาเปิดทำการคือ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูยูทูบเบอร์สองสาวกันนะคะ
น้องหันมายิ้มหน่อยเร็ว หันมาหัวเราะหน่อย
<laughs> ปลอมปะ
เธอวันนี้ฉันพามาที่ น้ำตกอะไรนะเธอ น้ำตกอะไร
น้ำตกธารมะยมค่ะทุกคน เป็นอะไรอ่ะ
หลังจากที่เล่นน้ำตกกันได้สักพัก เราขอแยกตัวออกไปที่พักก่อน ซึ่งเราไม่ได้พักที่เดียวกับเพื่อนๆค่ะ เราเลือกที่พักไวท์แซนด์บีชรีสอร์ท เป็นที่พักริมทะเล เราจองผ่านแอปแอปหนึ่ง ราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาท สามารถพักได้ สี่ คนค่ะ ลืมบอกว่าที่พักเราอยู่ฝั่งขวานะคะ ขึ้นเกาะช้างมาแล้วเลี้ยวขวาจะเป็นโซนชายหาดเกาะช้าง ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะไปทางนี้กันเยอะ เพราะไปพักริมชายหาด เช่น หาดทรายขาว หาดคลองพร้าว หาดไก่แบ้ หาดท่าน้ำ และหาดอื่นๆอีกมากมายค่ะ และก็ต้องเฟลอีกครั้งนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเล่นน้ำได้ คลื่นแรงมาก คนอื่นเขาเล่นแต่พวกเราไม่กล้าเล่น ได้แต่เดินผ่านน้ำทะเลเท่านั้นค่ะ และนี่เป็นอาหารเช้าของทางรีสอร์ทนะคะ บรรยากาศดีมาก นั่งกินข้าวกันริมทะเลไปเลยสิคะ ก่อนกลับขอเซลฟี่และดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลเกาะช้างสักหน่อย ใครอยากมาเที่ยวทะเล ดีมแนะนำนะคะ ดูสภาพอากาศกันด้วย เพื่อไม่ให้เสียเวลา ถึงเราจะแอบเฟล แต่ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ ไปค่ะทุกคน เราเดินทางกลับบ้านกัน ข้ามเรือเช่นเคยนะคะ ค่าลงเรือเท่ากับตอนมาเลย สี่ร้อยสี่สิบ บาท เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ บอกแล้วว่า อี พี นี้ไม่เจาะลึกสถานที่ เป็นแค่ Story สั้นๆ ไว้เป็นความทรงจำเท่านั้นค่ะ